สวัสดีครับผมให้บริการเสร็จบ้านแล้วครับเลอะเทอะเลยให้บริการเองทุกบ้านนะครับผมสบายใจได้เลยครับเถ้าแก่ให้บริการเองครับเวลานี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่เลย นิ้วก้อยดันเลยนะ ถ้าซ่อมแล้วไม่ลื่นแบบนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยครับผมตัวผมให้บริการเองนะครับผม ไม่ใช้ลูกน้องครับ <laughs> นี่ครับ รับประกันอุปกรณ์ให้สิบปีด้วยนะครับผม มีบานในด้วย ไม่ค่อยนะ อ่ะบานนี้ด้วยนิ้วก้อย ครับเชื่อเถอะครับเถ้าแก่ให้บริการเองยังไงก็ดีกว่าลูกน้องครับขอบพระคุณครับผม